ดูความงดงามของปกโพนะคะ นี่ เป็นปกโพที่มีความงดงามสังคติชัด แต่สำคัญคือในหนึ่งองค์เนี่ยมีถึงห้าพิมพ์นะ แต่สำคัญมากไปกว่าพิมพ์นั้นคือ ลักษณะขององค์พระที่ ไปตามกาลเวลาเรียกว่าไปตามกาลเวลา คือพระเก่า คราบเดิมๆคราบเดิมๆหรือลักษณะองค์พระที่ผอ.บอกทุกคนว่า พยายามเรียนรู้เรื่องพระแท้ที่สมเด็จโตสร้าง นี่เหล็กไหลปีกแมลงทับเห็นไหม นี่ ก็คือต้องมีเนื้อหามีมวลสารที่ชัดเจนและเนื้อหาต้องชัดเจนค่ะ ความเก่าต้องชัดเจนนะคะนี่ เห็นไหม คือพระเนื้อหาต้องไปตามกาลเวลา ทำไมผอ.ถึงกล้าที่จะแบ่งปันประชาชนในราคาที่ประชาชนเอื้อมถึงหรือ แจกฟรีเลยแล้วก็คนมีปัจจัยก็ร่วมบุญกันเก็บรักษาสิ่งดีๆพกพุทธคุณ พระแท้อยู่กับคนดีก็จะเกิดบารมีแต่ถ้าพระแท้อยู่กับคนที่ไม่ดีเปรียบเสมือนผงธุลีดิน อ่าผอ.ถึงได้บอกว่าผอ.ทำถูกแล้วแหละ ให้กำลังใจตัวเองเสมอทำถูกแล้วแหละขาดทุนเงินแต่กำไรบุญ สิ่งที่ชีวิตเราจะพกพาไปได้ทุกเวลาคือสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราปฏิบัติ จะพกอะไรล่ะความดีหรือความชั่วไม่ว่าเป็นหรืออยู่สำคัญที่สุดต้องสะสมไว้มากที่สุดคือบุญค่ะ สาธุค่ะ